เฮ้ย ด้วยฉุด้วยเฉยด้วย แล้วโอ้นี่มีหนีมาให้ว่าใช่ไหม
อะไรคะลูก
เอาแล้วนี่
เจ้าหนีบ
เอาแล้วหนีมาให้ว่าแม่
โอเคโอเค
นี่ไงอีกท่านแม่ นี่ไง
ไหนคะ
นี่ไง
ไหน แล้วมันกินได้ไหมล่ะลูก
กินไม่ได้
เอ้า
มันเป็นยิมเข้าปากไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้ถ้าเข้าปากไม่ได้
กินปลอมๆได้ไหมล่ะ
กินปลอม
ได้ไหม
ไหนแม่กินปลอม
อ่ะแบบ อร่อยจังเลย
ไม่ให้เดี๋ยว ว้าย โอ้ดำ เหรอโอ้ย
ไม่เล่นดนตรีแล้วเหรอลูก
ไม่แหละ
ทำไมคะ เหนื่อยแล้วเหรอ ขายอะไรคะ ทำอะไรกินคะ ทำอะไรลูก
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เรียนจริงหรอแม่
<laughs> มันคืออะไรล่ะลูก
ก็คือใส่ได้ไฟ ฟ้ากินเลย
เต็มเลย อุ้ยเข้าตา เข้าตาลูก เอามือออก เอามือออกค่ะ มือมีแต่ดินลูก เดี๋ยวแม่เช็ดให้ค่ะ บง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 ตึง บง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  ดึงปองปองถึงปองปองถึงปองปองปองถึงปองปองปองถึงปองปองปองผึ่งปองปองปองปุงปองปองปอง ดองดองดึงปองปองปองปุง
ไม่ต้องร้องเพลง
อ่ะไม่ต้องร้องเพลงเหรอคะโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยแม่เอามามาชื่อแม่
อ่า ให้ว่าอันนึง
เอามาชื่อ
เอาไม้อันไหนอะคะ อันไหนคือไม้อะ อันนี้ไม่ เอาใบไม้ขึ้นโอเค แม่ฟ้อนแล้วนะ เราจะตีให้แม่ฟ้อนใช่ไหม ดึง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  ดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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  ดึง ว้าย ว้ายว้ายว้ายลูกหัวตก ลูกหัวตก อาตี ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง ให้แม่เต้นด้วยเหรอ อ่ะให้แม่ฟ้อน อ่ะแม่ อ่ะแม่ตีก่อนดึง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 
ลูก
ลุกขึ้นอะไรนะ
ลูกหอมแม่
ให้แม่ฟ้อนเหรอแม่ฟ้อนแล้วนะดึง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 
ลูกหอมหวย
หวย แม่ต้องฟ้อนด้วยเหรอ แล้วเอวาจะตีให้แม่ฟ้อนใช่ไหม จะตีดนตรีให้แม่ฟ้อนใช่ไหมล่ะ ได้ค่ะ อ่ะเอวาต้องตีก่อน ยิงฟ้อนถึงถึง
มีมันมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยไหม
มีเสียงด้วย
เขาใช้สองมือหรือเปล่าตีอ่ะ อืม
นี่สองเลย นี่ไม่สองเลย แม่มาแม่มาเอามาเลย
ฮะให้แม่ไม้หนึ่งมา
มาเลยแม่ขอมาแม่
ให้แม่สองเลยเหรอว่าใช้แม่เดียวเหรอ อ่ะตีตีให้แม่ฟ้อนก่อน
เอามาดีนะ
โอเค ดึงดึงดึง เออ
ไป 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 ไปมันไปไหนแล้วแม่
ดึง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  ดึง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 
ให้ หอมหอม
ค่ะลูก
แม่แม่แม่ แบบนี้คือ
ตอนเป็นเบบีเหรอคะ
เป็นเบียร์
เอวาเอวาตอนเป็นเบบีเอวาก็ต่อยอย่างนี้แหละลูกทั้งต่อยทั้งเก็บ
ก็เคยทำเจ็บ เคยเคยไม่มาไม่เคยทำเจ็บ
ค่ะ
ไม่มา
ค่ะต่อยต่อยต่อยให้แม่ดูหน่อย ต่อยให้แม่กินด้วยหน่อยค่ะ
เอ๊ะ
อืม
เว้ย
อืม อืม โอ
เว้ย้ เว้ยไปไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ว
เว้ย
โอ้ยโอ้ย ได้ไหมลูก
แต่ก็มีไม้เหมือนกันนะ
ใครคะ
แต่ก็มี
ตาโกก็มีเหรอ
ไม่ต่อย
กุลสตรีไทยกินอะไรนะ
ไม่ใช่
กินหมักทัน อร่อยไหมคะ
ใช่
อืมกินจะหมดจานอยู่แล้ว น้ำมูก พอหรือยังคะ อืม อร่อยไหมคะ
ฮ่า
อร่อยไหม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
กินอะไรคะลูก
ทำ
กินหมักทัน ยัมมี่ไหม
ทำมี่
อืม
ที่ใช้วันเนื้อตาที่ไทย
อะไรตะ เป็น
อ่า อาหใช้สุจวง ดูนังว่าขอ อาจะนวง
ไทยได้รักสงบ
แต่สลม อาไอจะลากันไม่ ให้ ใช่ ก็สีใช่ รวมเนื้อหา ไทย
อะไรต่อลูก ลูกจ๋า ร้องถึงไหนแล้วอ่ะ
ก็ถือมือถือมา
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ประเทศไทยก่อน ประเทศไทยก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้เด็กน้อยนี่ อะไรคะลูก
จริง
เยอะเลย เอวาขายอะไรคะ
หาผม
น้ำมูกไหลแล้วลูก เช็ดก่อนไหมอ่ะ
หักเลย
หักเลย โอ้โห เยอะเลย โอ้ไอ
โซดินที
อาโชดินซี
ดินดินค่ะ
เอวาทำอะไรกินคะ
ทำไม่ถึง
เอวาทำน้ำปั่นเหรอ ใช่ไหม
ปั่นค่ะ
น้ำปั่นค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย อืมหักแล้ว
หักแล้ว
หักเลย
หักเยอะเลยเหรอลูก จ๊ะ อะไรนะคะ เดินได้ลูก เหยียบลงเถอะ
อย่าล้ม
เหยียบลง
จะทำอะไร
หนูเบียร์เธอไปนู่นแล้วลูก
ถ้าฉันเผลอขึ้นนั่นละ
ไปเลยวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งหนูเบียร์เธอไปนู่นแล้ว วิ่ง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  วิ่งวิ่ง <laughs>
ข้าวเรา
เข้าเราลูก
ข้าวเราเนี่ย
ใช่ลูกเข้าเราเข้าเรา
ไม่อยากได้
จับได้ไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันนิ่มเหรอลูก อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แต่ไม่ไป
อุ้ย ตามแม่มาเร็ว อุ้ย อุ้ย
เปิดดูเลย
ไม่เปิดลูก
มันนั่งไหม
เปิดไม่ได้ลูกมันคันคาย นอนอลูกนอนอ